สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะมีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะเราก็มาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาสูตรวัดใจนะคะวัดใจกันไปเลยนะคะสำหรับชุดเด่นนะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ห้านะคะเด่นไปที่ห้ากับ ศูนย์นะคะก็จะมี ห้า สี่วัดใจกันไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นแปด ศูนย์นะคะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี สาม สองนะคะ ห้า สาม เจ็ด สี่นะคะ แล้วก็จะเป็น ห้า เจ็ดนะคะ ส่วนกันเบิ้ลนะคะพี่น้องมองเห็นตัวเลขไหมใหญ่มากเลยนะคะ กระดาษใบใบนั้นลืมนะคะลืมไว้ที่บ้านนะหรือที่ห้องพักนะคะต้องขออภัยนะคะกันเบิ้ลนะคะก็จะมีศูนย์ ศูนย์นะคะ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าแล้วก็เก้า เก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นชุดเด่นหมดเลยนะคะที่ชอบเนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะวัดใจกันไปเลยนะคะใหญ่โพดโพมโห มโหฬารนะคะตัวเลขชัดเจนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า